เออ มา มาจ้าพี่น้องกินข้าวโอ้ย ยื้อไปกดโทรศัพท์เด้อมื้อนี้เพิ่นสินั่งได้บาดนี่ บักม่วงซาวเกลือ กับ เมนูโซไต <laughs> ลวกนิดนึงอยู่มื้อนี้วันพระ มาค่ะ มีแต่แนวเปรี้ยวๆมื้อนี้ เอาเด้อ อันนี้บักม่วงบักม่วงอัน มันบ่เปรี้ยวหรอกพี่น้องเลยคั่นเกลือสิมากินกับ ก้อยหมู มาค่ะเอ้ยคุณลูกไปไกลแม่ก่อนให้แม่กินข้าวจักนิดนึงก่อนเจ้ากินหลายรอบแล้ว เอาเฮ็ดจังไดนี่ เอาลงจักหน่อยนะเด้อพี่น้องอันบ่เห็นหยังเออเอาโอเค ก้อยบักม่วง โอ้ยก้อยหมู กับคั่นบักม่วง มาค่ะ แล้วก็มีผัก เก็บในบ้าน อย่าว่ากันเด้อ จังซี่ละมันเป็นจังซี่ละของ มา สวัสดีค่ะเช้าก็เที่ยงพร้อมกันเลยเด้อเออผู้เฒ่าแล้วเราฮ้อนพี่น้องทำความสะอาดสวนแล้วก็ทำความสะอาดบ้าน ข้าวเหนียว กินแล้วก็ย่ำได้กับ <laughs> ย่ำนั่น <laughs> มาค่ะเอาเลย มีบักเขือมีบักพริกล่ะผักที่น้ำบ้านนี่ล่ะมีบักพริกผักกระถินผักเกษตรล่ะผักเกษตรบ้านเฮา บักพริกก็อยู่ในสวนนี่ล่ะทุกอย่างอยู่ในสวนหมดผักหันมันบ่มีเพราะว่ามื้อนี้เขาเจ้าอั่น ไปตลาดในหมู่บ้านนะเนาะไปร้านค้าในหมู่บ้านก็ได้หมูมานี่ล่ะ ตอนแรกว่าสิเฮ็ดน้ำตก ลวกแล้วก็เลยเอ้ามาก้อยซะบ่ผู้เฒ่า กูบ่เอาน้ำมึงเด้อแขวกูบ่ดีบ่ซ่าน ข้อยก็เลย นั่นล่ะมาค่ะพี่น้องนี่เด้อผักเด้อ ทุกอย่างทุกแนวคือเก่า มา อันนี้เอาลูกโดดมาซื่อๆดอก อันนี้ผักสะเม็กผักอีเม็กผักน้องเม็ก เหมือนผักน้องแต้ว มาเอาเลย ของเปรี้ยวก็มีบักม่วงเลยคั่นบักม่วงใส่เกลือ บักม่วงใส่เกลือเพราะว่าม่วงมันอัน มันมันแล้วมันสิมีแต่สีสุกนะพี่น้องบ่เปรี้ยวนะ แต่ว่าก็มีความเปรี้ยวนิดนึงอยู่ แต่บ่ถึงเปรี้ยวแบบนั้นนะ บอกบ่ถึง เอาเลย ผักสะเม็ก ข้าวสอง กระถิน น้องเลิศ อาทิตย์นั่น ก้อยหมู กินกับคั่นบักม่วง ฮ้อน ผู้เฒ่ากำลังสิหนหวยละ บักเขือขึ้นพี่น้องอันนี้เปียกบักนาว ว่าสิก้อยใส่กันล่ะบอกก้อยบักม่วงอันก้อยหมูใส่บักม่วงว่าซั่น ฝีมือบ่ถึง ผักมีแต่ผักในบ้านหมดมื้อนี้ แดดกำลังสิจ้าพี่น้อง มันสิเที่ยงแล้ว บักเขือคืน <laughs> บักเขือคืน อยู่น้ำใดก็ขมคืนหัวใจ เก็บหัวบ่มือมีดบาดมือว่านี่ ผักก็มีแต่ผักในบ้านแหละพี่น้องว่าสิลงทงลงทาก็ลงไปบ่ได้ดอกโตผู้เดียว ผู้ใหญ่แล้วก็ไปน้ำบ่ได้มันฮ้อน คืนเด้อเอาเม็ดออกนะคืน ว่าสิส่วนพ่อใหญ่ไปกินข้าวปลา ก่อนน้ำกูที่มันจะขึ้นพี่น้องหน้าฝน เฮ็ดอยู่ยักคลิปหนึ่งนะ เทียบพื้นที่ข้างบนมันแล้วกัน เห็นว่าข่อยโง่เองข่อยกินไร้หญ้าก็ได้เห็นแต่ผักเขา <laughs> ไปกินหญ้าน้ำเว้ย <laughs> ผักแม่ ปงแล้วปงอีกบ่ได้กินจ้าเสีย หันไปหันไหนก็แกนมันเว้ย <laughs> ไปบ่ฮอดนะ คั่นหมูบักนาว ใส่อัน กับอันคั่นบักม่วง จะกี่ตั้งซื้อเมนูวางแด <laughs> เมนูบ้านนอก <coughs> บักม่วงหลายๆพี่น้องกำลังสิ สุกไปแล้วอันสุดแรก สุดสองเพราะมันเป็นบักม่วงสามฤดู สุดสามกำลังออกดอก <laughs> ขายก็บ่ได้ เพราะว่าผู้ใดก็มีคือกันหมด <laughs> ได้ปันกันกินไป ของฝากก็ไปได้ส่ำนั้นล่ะ ได้บักม่วง 20 หน่วย 20 หน่วยบ่แม่นสิ 50 โลบ่ <laughs> หน่วยบักใหญ่พี่น้อง <laughs> รถก็รถมอเตอร์ไซค์บาด ติดมืออะ บักม่วงเด้อพี่น้อง กับก้อยหมูบักนาว ฮ้อน สงสัยบุญบั้งไฟแล้วพุ้นล่ะ <laughs> ก็กิน เอาเดี๋ยว อิหยังลูก หืม ลูกเองก็พ่อใหญ่แล้วบ่แม่นบ่ หืม อาบน้ำอยู่บ่ เดี๋ยวค่อยอาบ บ่ายพุ้น อาบพร้อมกับพ่อใหญ่เลย อาบน้ำคู่มื้อบ่ได้ มันฮ้อน ต้องบ่ายหาน้ำผู้เฒ่าอาบก็หามาน้ำให้หมาอาบนำ อาบให้หมานำ ฮ้อนเด้ ฉีดยาแล้วจับฉีดยานั่งกันนิ่งๆ <laughs> กันไปจับเฮ็ดมันสิจักสินิ่งบ่นิ่ง <laughs> เดี๋ยวให้นางรอก่อนแหละอยู่